สวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้มาซอยใจบุญพี่น้องเอ้ย มาซอยใจบุญแพ็คของส่ง FC ค่ะพี่น้องคะ ส่งแทบบ่ทันเนาะค่ะ แค่อธิษฐานจิตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ตะกรุดเครือเขาหลงค่ะพี่น้องคะ กับน้องแมวอยู่นำกันค่ะพี่น้องคะ อิหยังมันสิเกิดขึ้น แค่ตั้งจิตอธิษฐานได้แล้ว ลาวสามโต ไทยสองโตล่าง สามโตบนค่ะพี่น้อง ปังมาแล้ว ใจบุญจนแพ็คบ่ทันพี่น้องคะ จนได้รับแอดมินเพิ่มพี่น้องคะ มันสิเฮงมันสิปังส่ำใดหั้นนะ ให้ว่าเบิ่งโลดพี่น้อง บ่มีฮอดเวลา
เบิ่งโลดพี่น้อง กินข้าวก็บ่ได้กิน หกๆ จังซี่ละ
ใจบุญเป็นจังได๋คือปังคักแท้ อันเกลือล้างถ้วยนี่เพิ่นก็ได้
โอ้ย เพิ่นก็ถืกเลขว่าซั่น อันนี้เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะแค่ตั้งจิตอธิษฐานเนาะ
ค่ะ
แม่นจ้ะ
โอ้ นี่ล่ะผู้ใดซื้อเลขบ่ถืกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สุยหน้าสุยหลัง มาราคาย่อมเยาอีกต่างหาก ครูบาอาจารย์เกจิเพิ่นปลุกเสกแล้ว แม่นบ่แม่นแม่เลข บ่ธรรมดาค่ะพี่น้องคะ ปลุกเสกแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ อันนี้เกลือล้างถ้วยพี่น้อง ผู้ใดซื้อเลขบ่เคยถืก ลองเบิ่ง ราคาย่อมเยาพร้อมเด้อ เพิ่นบ่ได้คิดแพงค่ะพี่น้องคะ แล้วอันนี้แค่ตั้งจิตอธิษฐานก็ได้ล่างได้บนค่ะพี่น้องคะ นี่ตะกรุดเครือเขาหลงน้องแมว แล้วก็อีหยังอีกตัวหนึ่ง
งาม่วนช้างค่ะ
ม่วนช้างอยู่ในนี้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ม่วนช้างโขงค่ะพี่น้อง
แล้วก็มีหนวดหยังก็ค่ะ
นวดผัวฝรั่ง
หนวดฝรั่ง
นวดผัวฝรั่งนะคะ แต่ว่าหนวดนี่สำคัญนะคะพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวไปสีไปไสนะคะพี่น้องเนาะ ต้องงุ้มปากไว้ก่อนเวลาใช้ ก็สิมีคาถากำกับไปให้นะคะพี่น้องเด้อ มีคาถาอันเป็นมงคลกำกับไปให้พร้อมค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ฝากตัวดีตัวเด็ดนำค่ะพี่น้องคะ งวดนี้นะคะ อันนี้ท่านได้เป็นของอาจารย์เด้อ อันนี้บ่เกี่ยวกับเลขเด้อค่ะพี่น้อง
อาจารย์ให้เลข
ค่ะ เพิ่นให้แต่ของดี แต่ได้ของดีไปแล้วถืกเลขแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ไปเลยนะคะพี่น้องคะ งวดวันที่ 1 ตุลาเนาะค่ะ 182 น้องกุมารค่ะ
ค่ะ
กล้วยกลางดงกลางป่านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เอาจานไปคนละสายใหม่แล้วทั้งนั้น เอาซอย เอาซอย ซอย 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 ซอย